ส่วนเรื่องของ Green Report วันนี้ไปดูกันหน่อยค่ะศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรีค่ะ เรื่องของมลพิษที่มันกระทบกับชุมชนหนักขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามกับคุณบอยกันเลยนะคะเชิญค่ะ
เพื่อพบและยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มา โดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะ
กรมโรงงานอุตสาหกรรมส่วนที่กำลังบก.ปทส.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำหมายค้นเข้าตรวจค้นโรงงานในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีและโรงงานใกล้เคียงอีก4แห่งซึ่งประกอบกิจการหลากหลายประเภทเช่นเชื้อเพลิงทดแทนสกัดโลหะมีค่าจากน้ำยาชุบโลหะอบกากตะกอนบดย่อยชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าและหล่อหลอมทองแดงจากกากตะกอน
ได้มีการเข้าตรวจโรงงานไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อประมาณสักมีนาเมษาประมาณนี้ครับก็ได้มีการสั่งการบางโรงงานไปแล้วนะครับพบว่าโรงงานบางโรงงานก็มีใบอนุญาตแล้วก็จะมีโรงงานที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3โรงนอกจากนั้นก็จะเป็นโรงงานที่ไม่ได้รับอนุญาต พบว่าบางอาคารก็มีการเก็บเวสที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า e-waste ซึ่งยังไม่รู้มาจากไหน
เข้าตรวจค้น3จุดจุดแรกโรงงานขนาดใหญ่เนื้อที่50ไร่พบว่ามีการติดตั้งเครื่องจักรบางส่วนไม่ได้รับอนุญาตเก็บกากอุตสาหกรรมไม่ทราบที่มาเบื้องต้นถูกสั่งให้หยุดประกอบกิจการชั่วคราวแล้ว
มันน่าจะมีที่มา จากในประเทศส่วนหนึ่ง แล้วก็เข้าใจว่ามีที่มาจากต่างประเทศส่วนหนึ่งเฉพาะในโรงงานนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราเห็นถุงบิ๊กแบ็กบางถุงเนี่ยนะครับ มันมีแบรนด์จากต่างประเทศมา ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นถุงเวียนใช้หรือเป็นเวสที่มา
กลุ่มต่อมาเป็นโรงงานที่ไม่ได้รับอนุญาต2แห่งพบขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากจึงยึดอายัดวัสดุสิ่งของเครื่องจักรไว้ทั้งหมด
ผู้ที่นำไปตรวจนี่ก็คือเจ้าของโรงงานก็คือโรงเนี้ยนะครับ TNT เนี่ย ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครือเดียวกันเราพบว่า มี e-waste บางตัวเนี่ย มาจากเอสโตเนีย Made in Estonia บางตัวมาจากไชน่ามาตัวมาจากเกาหลี หลากหลายซึ่ง เป็นที่แปลกใจว่าอาคารโรงเนี้ย นะครับ เคยว่างเมื่อเดือนที่แล้ว
กลุ่มสุดท้ายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เจ้าหน้าที่สงสัยว่าอาจจะมีการลักลอบฝังกลบขยะอุตสาหกรรมหรือไม่จึงได้มีการเก็บตัวอย่างไปพิสูจน์เพิ่มเติมแล้วเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ